สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาระบายสีน้ำให้ดูก็แล้วกันนะคะ จะสอนการลงสีน้ำหรือว่าเทคนิคของสีน้ำแบบละเอียดก็แล้วกันเนาะ คืออยากให้ทุกคนแบบว่ามีพื้นฐานในการลงสีน้ำที่ดีก่อนนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปสอนแยกย่อยออกมาอีกทีก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะไม่ให้ทุกคนเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องสีหรือว่าการผสมสีของสีผิวเลยนะ วันนี้อยากจะแนะนำเป็นเทคนิคล้วนๆเลยนะ เราก็เลยจะใช้สีสีเดียวในการลงสีก็แล้วกัน จะใช้ออกเป็น โทนส้ม หรือว่าโทนสีน้ำตาล อันนี้เดี๋ยวขอเลือกดูอีกทีก็แล้วกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาเลือกสีกัน เดี๋ยวขอลองดูสีแรกก่อนนะคะว่า จะเอาสีนี้มาใช้หรือเปล่า อันนี้จะออกเป็นโทนแบบส้มๆแดงๆนะคะ สีก็จะประมาณนี้เนาะ สีนี้ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ สีอื่นหรือว่าสีใหม่ที่ไม่ใช่สีส้มเนาะ เราก็ไปล้างพู่กันให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วค่อยไปจุ่มสีใหม่ขึ้นมา สีมันจะได้แบบไม่ไปเลอะปนกับสีอื่นนะคะ อันนี้ออกเป็นแบบสีน้ำตาล อันนี้ขอลองดูก่อนเนาะว่าจะใช้สีอะไรดี อีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกแบบน้ำตาลแดง ก็จะอยู่กึ่งๆสีน้ำตาล ออกส้มๆเหมือนกันเนาะ ใช้สีไหนดี แบบคือเราจะใช้สีเดียวเลย ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการแบบ เอาผสมสีเนื้อสีอะไรดีเงาใช้สีอะไรดีแบบคือกะจะใช้สีเดียวไปเลย จะได้ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องการผสมสีเนาะ เอาแบบเทคนิคการลงสีแบบล้วนๆดีกว่า เพราะว่าเทคนิค ของสีน้ำเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เราเลือกใช้เป็นสีนี้ดีกว่า เอาสีน้ำตาลแดงดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะที่เราจะมาลงสีหรือว่าผสมสีเนี่ย เราก็จะ นำสีในจานสีเนาะมาเจือจางก่อน อย่าง เราจะใช้สีออกน้ำตาลแดง อันนี้เราก็จะเจือจางให้แบบ มีเบสที่อ่อนที่สุดก่อน เพราะว่าการลงสีน้ำใช้ สีที่อ่อนที่สุดลงก่อนก็ จะได้ทดสอบสีด้วย แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าเราลงสีนี้ไปเนี่ยมันสวยหรือว่ามันโอเคไหม แล้วก็เราก็จะมีการ เวลาเราจะเติมเงาเราค่อยมาทำให้สีเนี่ยมีความเข้มขึ้นเนาะ ก็จะเข้มขึ้นสักประมาณนี้ก็พอ แต่ว่าถ้ามันยังไม่เข้ม เท่าที่เราต้องการเราก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆเนาะ นี่สีเบจอ่อนเนาะ พอมาใช้กับกระดาษเห็นไหมสีมันก็จะดูอ่อนละมุนมากเนาะ เราก็แค่ไปเจือจางน้ำให้มันดูโปร่งแสงให้มากที่สุดแค่นั้นเอง พอเราอยากจะให้เข้มขึ้นมาแล้วก็ นี่ สีเข้มเนี่ยส่วนมากจะใช้เป็นเงาเนาะ ถ้ามันไม่เข้มเราก็ค่อยเติมเข้าไป เนาะ เดี๋ยวเราจะแนะนำพู่กันที่เราใช้ด้วยกันแล้วกันเนาะว่าเราใช้ พู่กันของอะไรเนาะ อันนี้เป็นของซากุระนะคะ เบอร์ 16 ค่ะ ก็จะหัวใหญ่ขึ้นมา เหมาะกับงานที่แบบเริ่มมีพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วเราก็จะจุ่มน้ำเพื่อที่ จะมาลงบนผิวหน้านะคะ ส่วนมากเราจะชอบใช้เทคนิคเป็นแบบเปียกบนเปียกเนาะ เราก็เลย จะต้องลงน้ำก่อน เดี๋ยวลงน้ำให้ทั่วนิดนึงจะเว้น ข้างในดวงตาไว้เนาะ เราจะแบบว่าลงน้ำให้ทั่วๆให้เลยขึ้นไปบนเส้นผมเลยเนาะ เพราะว่าเวลา สีซึมเข้าไปบนเส้นผมมันก็จะได้ดูแบบว่ามีสีผิวติดเข้าไปด้วยเนาะ แล้วก็เบสสีที่เราเจือจางไว้แล้วที่เป็นเบสอ่อนที่สุดเนาะ ส่วนมากเราจะลงไล่เป็นกรอบหน้าช่วงเงาก่อนสันจมูกก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ จะไม่ได้ลงทั่วทั้งหน้านะคะ เพราะว่า ใบหน้าของมนุษย์ก็จะมีความเว้นแสง ไว้อยู่บ้างเนาะ ก็จะลง ประมาณนี้ ให้มันเลยไปบนเส้นผมด้วยก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เอาพู่กันไปล้างน้ำแล้วก็มาซับกับทิชชู่เนาะ ทิชชู่ก็จะช่วยซับน้ำออกไปด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเราก็ มาเกลี่ยงานเนาะ งานตรงไหนที่มันดูแบบว่า ซึมมากจนเกินไปเราก็จะเกลี่ยให้ดูแบบ อยู่ในพื้นที่ของเขา แต่ว่าสีเบจอ่อนเราไม่ค่อยไป ซีเรียสอะไรมากเนาะ ก็จะปล่อยๆไม่ได้แบบเกลี่ยเนียบอะไรขนาดนั้น ก็รอให้เขาแห้งก่อนนะคะ ค่อยมาลงซ้ำอีกรอบเนาะ ช่วงที่แบบ รอสีของใบหน้าแห้งเราก็จะมาลงคอ ลงสีคอไปด้วยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลามากเนาะ ก็จะลูบน้ำไปด้วยนิดนึง ลูบน้ำให้กับภาพที่เราจะลง สีของคอเนาะ ก็เอาสีเบจอ่อนนี่แหละก่อนเนาะมาลง อย่าเพิ่งใช้สีเข้มเนาะ สีน้ำต้องค่อยๆลงไปทีละชั้นค่ะ งานจะได้ดูมีมิติแล้วก็สวยเนาะ เดี๋ยวมาลงเบจอ่อนบน ผมด้วยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เห็นเส้นผมด้วย มาประมาณนี้ ก็ใช้ สีเบจอ่อนก่อนเนาะ ทำเส้นผม ไม่ต้องไปลงหนัก ค่อยๆลงไปทีละชั้น ส่วนมากพื้นชั้นแรกเราก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ค่อยๆลงไปก่อน ให้สีมันอยู่เบสอ่อนๆไปก่อน ช่วงไหนที่เราอยากจะเว้นแสงเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากเนาะ สีของใบหน้าเนาะ แห้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมา ลงเงานะ เราอะชอบใช้เป็นเทคนิคแบบเปียกบนเปียกเนาะ เราก็จะเอาน้ำมาลูบได้เลยค่ะ เราจะลูบฝั่งนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า เราจะเล่นเงาฝั่งซ้ายมือให้หนักหนักกว่าฝั่งขวามือเราก็จะ ทำแค่นี้ก่อน ส่วนมากเงาที่หนักๆก็จะมีช่วงแบบ กรอบหน้า พวกสันจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยพวกตรงนี้ลงได้ แล้วก็ช่วงคางอะไรประมาณนี้ เราแต้มๆไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาเกลี่ยงานนะคะ ค่อยๆเกลี่ยสีไปนะคะ เห็นไหมพอใช้แบบเปียกบนเปียกปุ๊บ สีมันก็จะกระจายกระจายเนาะ ละมุนละมุนไป ค่อยๆเติม ค่อยๆซ้ำสีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้มในแบบที่เราแบบ พอใจเราต้องการแล้วก็คือหยุดเนาะ อันนี้ก็ลงไปเรื่อยๆก่อนนะ ต่อไปเราจะมาลงฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้คือยังไม่แห้งนะ เราก็มาฝั่งนี้เลยเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆเอาน้ำมาลูบอีกฝั่งหนึ่ง โอเค แล้วก็ เริ่มมาลงสีกัน แต่ว่าฝั่ง ขวามือเราจะใช้เบสแบบ อ่อนกว่าฝั่งซ้ายนะ แต่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวก็ต้องลงเงาเพิ่มอยู่ดีนะคะ ลงเงาเฉพาะก็พอ ช่วงแบบว่าสันดั้ง ช่วงเปลือกตาอะไรอย่างนี้ ต้องลงเนาะ เสร็จแล้วค่อยเกลี่ยสีที่มันเกินออกมาออกไป นี่นะ เหมือนใช้ผู้กันดูดสีที่แบบ มันเลยออกมาจาก ตรงที่เรากำหนด ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนมากก็จะมีตรงคาง ช่วงใต้ปาก ช่วงสันดั้งเนาะ เงา เติมเงาให้เข้มขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราจะเติมเงาฝั่งนี้ อันนี้เราใช้แบบเปียกบนแห้งแล้วนะ เพราะว่าเราอยากจะให้ เงาดูเข้มขึ้นนะคะ ทำแค่นี้พอเนาะ แล้วเราค่อยเกลี่ยสีออกไปนะคะ คือต้องใจเย็นมากๆนะในสีน้ำ แต่ก็ไม่เป็นไร มันสนุกอะสำหรับเราเราชอบนะ มันสนุกดีนะคะ <laughs> ลงสีน้ำแล้วแบบสนุกดีก็เลย เลือกศึกษาการลงสีน้ำ เติมแล้วก็เกลี่ยให้มัน ดูเนียนขึ้นเนาะ ช่วงสันจมูกเข้มนิดนึง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่ม เติมสีที่ปลายจมูกแล้ว เพราะว่าสีตรงปลายจมูกนี้ก็ต้องให้มีความ เห็นสีชัดนิดนึง ว่ามันจะเป็นเงาตกกระทบลงมาเนาะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ เดี๋ยวพอสีแห้งเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเนาะ เนื่องจากเรารอให้ สีของผิวหน้าแห้งแล้วก็มา ลงสีคอดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลามาก แบบ <laughs> พอใช้เป็นสีน้ำตาลแดงเนาะกลายเป็นแบบดูเป็นคนสีผิวสีแทนไปเลยเนาะผู้ชายคนเนี้ย แต่สีสวยนะ เราว่าสีผิวแบบนี้สวยอะ ฝั่งซ้ายมือเนาะเน้นเป็น เงาแบบเข้ม หนักมานิดนึง แต่จริงๆต้องฝึก บ่อยๆด้วยนะกับสีน้ำเนี่ย ถ้าเราจะเล่นจริงจังเนาะ ถ้าเราจะใช้แบบจริงจังอะ เพราะว่าใช่ว่าพอมีเทคนิคของสีน้ำแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยฝึกเลย ซึ่งการคุมน้ำกับพู่กันเนี่ย ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเหมือนกัน น้ำเยอะมากไป ภาพเยิ้ม งานก็เละอยู่ดีค่ะ พอแห้งมากไป พู่กันแห้งมากไป งานฝืดสีฝืดมากไป ก็ มาลงสีเป็นคราบเหมือนเดิมอะทุกคน ทั้งสีทั้งน้ำอะเนาะ มันก็ต้องควบคู่กันไปไงทุกคนก็ จะทำให้งานเราไม่เละเองนะ เติมเงาช่วงจมูกด้วยนะคะ <laughs> สีน้ำก็จะต้องซ้ำบ่อยๆอยู่อย่างนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอยากให้ตรงไหนชัดตรงไหน มีความโดดเด่นออกมาเนาะบนใบหน้าก็ต้องค่อยๆเติมไป อย่างเราจะรอเวลาเนาะ รอให้สีเก่าแห้งแล้วก็ค่อยๆเติมสีเข้ามานะคะ งานจะได้เริ่มดูมีมิติมากขึ้น ส่วนมากจะเติมฝั่งที่เราเน้นให้เป็นเงาแบบ เยอะๆเข้มๆมากกว่าค่ะ ช่วงอยู่ที่ตรงตากับจมูกอะ ช่วงเนี้ยถ้าเข้มอะ งานจะได้ดูแบบว่ามีมิติเนาะ เราก็จะเน้นตรงนี้นิดนึง ขอเติมแบบซ้ำอีกหน่อย เราก็จะใช้พู่กันเบอร์ 6 ของ Master Art นะ เก็บรายละเอียดของเงาเส้นผมที่อยู่บนหน้าของคนเนาะ เราจะใช้พู่กันแบบค่อยๆเล็กลงมาเวลาเริ่มจะเก็บรายละเอียดที่มันแบบ เป็นเส้นคมๆอะไรอย่างนี้ นี่ช่วงเงาเส้นผมเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เลย อาจจะมีเข้มมีอ่อนบ้างเนาะ ถ้าเราทำเงาของผิวเสร็จแล้วเราจะ เก็บรายละเอียดเงาของเส้นผมเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ พวกเงาไม่ต้องแบบให้เห็นแบบชัดมากๆก็ได้ค่ะ ก็จะ ดูเป็นจางๆเบลอๆไปอะไรประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวเราจะ นี่ ใช้พู่กันแบบแท่งสายน้ำของเรนาซองเนาะ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดพวกช่วงใต้ตาอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงไหนอยากให้เข้มก็เติมสีลงไป แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยสี ให้เข้าหากันเนาะ ช่วงขอบตาเราจะเน้นให้เห็นแบบเป็นสี ชัดแล้วก็เข้มนิดนึง เราก็จะต้องแบบเติมสีไปเข้มหน่อยเนาะ เนี่ยพวกขอบตาพวกชั้นตาอะไรอย่างเงี้ย งานภาพของเราส่วนมากเราจะเน้นให้แบบดวงตาดูเด่นๆ เราก็จะ เล่นสีตรงนี้ให้ดูเข้มเนาะ ต่อไปมาเก็บรายละเอียด ย่อยๆเนาะ อย่างเงาของดวงตาอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเก็บรายละเอียดด้วยนะ อยากให้ช่วงไหนเข้มหน่อยก็ เติมสีให้เข้มขึ้นนะคะ ส่วนมากช่วงขอบตาจะเป็นสีที่เข้มนะ เราก็จะใช้น้ำตาล ถ้าอยากให้เข้มขึ้นมานิดนึงก็ผสมดำนิดนึงนะทุกคน ให้มันดูเข้มกว่า สีผิวที่เราลงแบบเข้มสุดแล้วอะเนาะ นี่ เราก็จะลงไปพร้อมๆกับที่กระดาษยังเปียกๆอยู่นะ มันจะได้ไม่ดูแบบชัดมากจนเกินไปไง แล้วจากนั้นก็เอาพู่กันมาเกลี่ยสีออก นี่เป็นประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะมีความฟูๆของ น้ำที่เรา ทำในช่วงที่มันยังเปียกๆอยู่ พวกเก็บรายละเอียดอย่างนี้ก็แนะนำเป็นใช้พู่กันเล็กเล็กก็แล้วกันเนาะ ก็ใช้ที่แบบ ทุกคนถนัดด้วยนะ เอาแบบที่ตัวเองถนัดเนาะ เนื่องจากนะคะเราได้มาลองลงสี ของดวงตาฝั่งนี้แล้วนะ ก็ ตอนแรกใช้เป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวเนาะ รู้สึกว่าโหมันไม่เข้มแล้วก็มองไม่ชัดเลยนะว่าเป็นขนตาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใช้สีดำแบบ เพื่อเติมเข้ามานิดนึงนะ มันจะได้เห็นเป็นขนตาเป็นเส้นชัดเนาะ แล้วก็ใช้สีขาวเป็นตัวเก็บแสงด้วยนิดนึงนะ มันก็เลยจะได้เป็น ภาพอย่างนี้เลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ลงดวงตาอีกข้างให้ดูก็แล้วกัน เพราะว่าเราต้องลองสีดูก่อนเนาะ เพราะว่าสีมันกลืนกันมากจนเกินไปมันก็มองไม่ออกนะว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะ เราจะใช้พู่กันเล็กนะ เก็บค่อยๆเก็บงานไปนะคะ ส่วนมากเวลาเราวาดขนตาเราจะไม่วาดขนตาผู้ชายแบบงอนขึ้นไปข้างบนเนาะ <laughs> เพราะว่าผู้ชายอะเนาะไม่ได้ไปแบบดัดขนตาเหมือนกับของผู้หญิงเนาะ เราก็จะ เป็นแนวขนตาแบบเหมือนตกลงอะเนาะ เราก็จะใช้สีขาวช่วงปลายขนตา ของขนตาบนเนาะ คิ้วก็ใช้ ลงอ่อนๆสีอ่อนไปก่อนเนาะ ไม่ต้องไปใช้สีเข้ม เวลาผิดพลาดมาจะได้มอง ไม่เห็นมาก ใช้พู่กันเล็กเนี่ยค่ะ เก็บเป็นคิ้วเนาะ ค่อยๆเก็บไปทีละเส้นทีละเส้น เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะ ใช้พู่กันเล็กๆนี่แหละค่ะ เก็บ รายละเอียดเนาะ งานจะได้ไม่เละ ต่อไปมาลงสีปากบ้างเนาะ สีปากก็ เดี๋ยวลงจากโทนอ่อนๆไปก่อนนะคะ ช่วงมุมปากอาจจะมีความเข้มนิดนึง ช่วงไหนเป็นแสงเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขานะ ช่วงไหนที่เราจะให้เป็นแสงเนาะ ค่อยๆเกลี่ยสีไปนะ ฝั่งซ้ายเงาจะเข้มเนาะ ก็จะต้อง เติมสีฝั่งซ้ายเข้มนิดนึง ประมาณนี้ก็พอเบสสีปากของผู้ชายแต่ว่าเราจะเติมเงาเพิ่มเข้าไปในฝั่งซ้ายด้วยเนาะ เพราะว่าฝั่งซ้ายนี่เงาก็จะแบบเข้มเลยนะคะ การลงสีลองหาแบบมาดูนะคะ เอาแล้วแต่แบบที่ทุกคนชอบเนาะ เราจะแบบง่ายหรือยากอะไรเงี้ยก็ลอง เลือกแล้วก็หามา ลงสีดูนะ เราจะได้เก่งมากขึ้นในการลง ชั้นสีหรือว่าเงาอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะการมีแบบให้ดูมันจะได้ทำให้งานเราดู สมจริงมากขึ้นนะคะ งานผิวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บแสงนิดนึง อย่าง แสง ที่ดวงตาเนาะ ผู้ชายเนาะไม่ต้องแบบ ใช้แสงเยอะก็ได้ เพราะว่า ไม่ต้องแบบฟุ้งฟิ้งอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> ก็มาเก็บแสงที่ปากด้วย เราจะไม่ค่อยเก็บแสงผู้ชายแบบขาวจัดมากเนาะ จะเอาพู่กันมา เกลี่ยสีขาวออกด้วย ไม่ให้มันแบบดูชัดมากจนเกินไป ถ้าทุกคนแบบอยากจะฝึกงานภาพ หรือว่าฝึกลงสีน้ำก็ลองหาภาพ แบบง่ายๆ หาภาพแบบอนิเมะที่เราชอบก็ได้มาฝึกดูเนาะ มาจะได้แบบดูแสงและก็เงาของเขาเนาะว่า มีลักษณะเงาและแสงอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างนี้เนาะ มันจะได้ มีความแบบฝึก ไปเรื่อยๆ ถ้าเรามาคิดแสงและเงาเองอันนี้มันจะยาก แล้วบางทีมันอาจจะไม่สมดุลกับภาพก็ได้นะคะ ต่อไปมาลงสีเส้นผมกันนะคะ เราจะ ลูบน้ำไปก่อนบางช่วงเนาะ เพราะว่า ถ้ามีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆอะไรเงี้ย เราก็จะ เอาน้ำเนี่ยมาลูบก่อนเนาะ งานจะได้ละมุนละมุนในช่วงโทนสีชั้นแรกอะไรประมาณนี้ แล้วก็การลงสีเบสก็จะไม่เข้มมากจนเกินไปนะคะ เราจะค่อยๆเติมสี เข้าไปเรื่อยๆเนาะ นี่เราก็ เริ่มมาไล่ช่วงตรงไหนที่คิดว่า ควรจะเป็นช่วงเงาทับซ้อนของเส้นผมนะคะ ส่วนมากช่วงผมด้านหน้านะจะสีจะดูแบบเข้มนะ พอเป็นช่วงเส้นผมที่อยู่เนี่ยด้านหลังสุดก็จะเริ่มอ่อนๆมาเหมือนประมาณว่ามัน ตกกระทบกับแสงนะคะ สีก็เลยดูอ่อน อันนี้เราก็จะ ไม่ลงสีไปทั้งหมดทั้งเส้นผมนะ เราก็จะเว้นไว้แล้วก็ เอาพู่กันนะไปจุ่มน้ำแล้วก็มาลูบออกเนี่ย มันจะได้ดูแบบว่าเบลอๆจางๆ ไม่ได้ดูแบบ เข้มไปทั้งผมอะไรเงี้ย แล้วก็ ช่วงไหนที่เป็นปลายผมชี้ๆอะไรเงี้ยก็ จะใช้พู่กันที่ติดสีนี่แหละ ลงไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปจุ่มสีเพิ่มเท่าไหร่ เวลาเราใช้น้ำช่วยเห็นไหม มันก็ไม่ต้องไปกลัวนะว่าน้ำมันจะแห้งก่อน ถ้าเส้นผมด้านหลังมันชัดไปก็ เอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วก็มาลูบออก เป็นเหมือนแบบเช็ดสีออก ให้ดูเส้นผมด้านหลังมันดูแบบเบลอๆไปเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ เริ่มมาเติมเข้มแบบตามซอกแล้ว นี่เห็นไหมเส้นผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวช่วง สีด้านหน้าเราจะต้องเติมให้เข้มขึ้นกว่านี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มใช้สีแบบให้เข้มขึ้นดีกว่า อันนี้กระดาษก็จะยังแบบเปียกแบบหมาดๆอยู่นะคะ มาเก็บเหมือนเป็นแบบผมเส้นๆเนาะ พู่กันนี้ก็ไม่ต้องแบบเปียกน้ำมากจนเกินไปให้มันแบบ ฝืดๆนิดนึง ใช้พู่กันเล็กมาช่วยด้วยดีกว่าเส้นจะได้ดูเล็กๆคมๆนะคะ เราค่อยๆเติมสีไปทีละช่อเนาะ เส้นผมช่อด้านหน้าด้านหลัง ให้อ่อนกว่าด้านหน้านิดนึงอะไรเงี้ยค่อยๆเติมไปนะคะ เดี๋ยวฝั่งขวามือเราจะให้เป็นโทนสีอ่อนๆไปเนาะไม่ต้องแบบ เติมเข้มมาก เราก็จะใช้แบบเป็นสีน้ำตาลเบจอ่อนๆไป แล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บ พวกเส้นผมเล็กๆน้อยๆที่มันชี้ออก ด้วยนิดนึง ถ้าเส้นผมที่ชี้ออกแบบเข้มมากเกินไปแล้วก็ เอาพู่กันเนี่ยมาลูบออกเนาะ สีจะได้ดูแบบจางๆไม่เข้มมาก เพราะว่าผมยิ่งอยู่ไกลออกไปเนาะแบบ มันก็ไม่ได้ดูเข้มแล้วก็ชัดขนาดเหมือนผมที่อยู่แบบ ด้านหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ
คลิปการลงสีน้ำก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังฝึกลงสีน้ำอยู่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ